สวัสดีเจ้าต้อมกิ๋นลำมาแล้วเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ต้อมจะมาเสนอเมนู
เมี่ยงหมูสามชั้น
เมี่ยงหมูสามชั้น หมูสามชั้น นุ่มๆ ต้มแบบหอมๆเนาะ แบบเปื่อยๆ
อืม
เรามากินกันเลยทุกคน หากับข้าวกับป๋าเหมาะๆมานั่งกินเป็นเพื่อนกันเด้อ ตัวบ่กินเมี่ยง
กินเป็นข้าวนึ่งดีกว่า
กินข้าวนึ่ง แฟนกินเป็นข้าวเหนียว แต่ว่าต้องกินเมี่ยงกับขนมจีนเหนียวนุ่ม โว้ย ขนมเส้นเหนียวนุ่มยาวไปจนถึงดาวอังคารพุ่นเนาะ <laughs> เด้อ ขนมจีนเข้าไป หมู จะจ้อนกระลอกเอาเด้อ จ้อนกระลอกเอาเลย โด ใส่น้ำจิ้ม จ้อนกระลอกเอาเลยเด้อทิพเนอร์ แล้วก็อย่างแหม หอมป้อม ใส่เข้าไป อ๋อ โหระพา นี่ทุกคน มันน่ากินมาก อืม อืม เนาะ อืม จำ อืม เนาะ มันจะออก ขมๆนิดๆนะ อืม อืม เมนูนี้สุดยอด ผัก หมู น้ำจิ้มเหมาะขนาด เนาะ น้ำจิ้มแบบปั่นแบบข้นๆเลย เหมาะ อืม อืม ลืมหอมแขก
อืมต่อ <laughs>
อืม อืม แฟนซื้อหอมแขกมาเอามากินอ่ะ ลืมทุกคน เอาแม่บอก
อืม
เอาแม่บอก
จะเอาไว้
เอาว่า เนาะ นะ
ไว้รอบหน้า
อืม <laughs> เอาไว้กินกับตำส้มแล้ว อืม
น้ำจิ้มเข้มข้น
น้ำจิ้มเข้มข้นมาก น้ำจิ้มเข้มข้น ขนมจีนยาวไปถึงดาวอังคาร หมู ต้มเปื่อยๆแบบเด้งๆอ่ะเนาะ
อืม
กรุบๆนะน้ำจิ้มแบบทุกคนสูตรเด็ดไม่ต้องผสมน้ำเด้อใส่แค่ น้ำหอมดองกับน้ำเหมือนก็ มะนาวและน้ำปลาก็พอ อืม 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 เหมาะ อืมน้ำจิ้มสุดยอด อืม เอากำใหญ่เลยบอ
อืม
เอาอันใหญ่เลยบอเอาป่ะ เอาไหม
อืม
นี่นะ เอาตัดหน่อย
มันใหญ่ไปไง
อ่ะ อันใหญ่ๆเลยทุกคนอันใหญ่ๆนี่กุยได้กะ
เออมาอีก
กำตังมันบนปุ้น เออกุยเลย <laughs> ปดท่อปดท่อ ปดท่อ
น้ำจิ้ม
โอ้ ใหญ่หืม
อืม
อืม
ผักตัวก็บอกเขาได้เต็มปาก
เต็มปากเต็มคำนะ อืมน้ำจิ้ม ขอบอกว่าถ้าใครได้ลองกินแล้วจะติดใจ เอาไว้เอาป่อนแบ่งคุณปลาไปเนาะ
อืม
<laughs> เอาไปใส่เป็นน้ำยำอ่ะ อืม อืม นี่ทุกคน น้ำจิ้มแบบ เข้มข้น นัวนัว อืม หอม เนาะ มันเขียว ลองมา
ได้อยู่
หืนๆมา
อืม
หืนๆขมๆน้อยๆถ้าจิ้มน้ำจิ้มจะลำนะ เอาลองเอาจิ้มน้ำจิ้ม อืม น้ำจิ้มตัวนี้ดูเหมาะขนาดที่ โอ้ อืม
มันต้องอีเลย
เอาปากเลยบอก
ใหญ่ไป
อืมและที่ลำ แครอทกับน้ำจิ้มสมอ อืม
อร่อย เอาข้าวนึ่งมาเลย
อืม เหมาะเหมาะ ขนมจีนอะขนมเส้นได้บิดออกอะ เหนียวนุ่มเกินอะ หมู จิ้ม ได้ปะ
อืม
แล้วนี่จำเนาะ เนาะ เอากุ้ยกับน้ำจิ้มมันถึงจะเหมาะลองจิ้มไหม
อืม น้ำจิ้มมันอยู่ในปาก
อืมอืม
กินปุ๊บ
อืม เมนูนี้ก็กินเยอะเนาะ ชอบอุ้ยพริกเม็ด
สะดุ้งหมด
<laughs> เม็ดพริก อืม อืม มันเยอะ แต่ขนมเส้นมะรุน
ขนมเส้นตัวก้นเหรอ
อืม อืม น้ำจิ้มมันร้าย เปลี่ยนไข่ด้วยกัน
อ่าเอาหนักเครื่องเลย
ใส่น้ำจิ้มทีเนี่ยอ่ะ
มันแนวกับแซว
มะนาวเส้นเป็นซาวแก่นทุกคน
เส้นกับแซวแต่อะไร
อืมมะนาวสาวลูกแปลว่ายี่สิบ ใครจิ้มคือติดใจอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ แบบ อร่อยมาก เปรี้ยว พอแล้ว อิ่มแล้วนะ
เริ่มอยู่ข้าวนึ่งนักขนาด
อืม หมอ อืม อืม เหมาะ กับหมูไว้ก่อนนะ
อืม
กับหมูไว้ที่ติดนะ อ่ะอย่างโซนประสาท อืม คำสองเลย
เข้าไปแล้วเหรอ
อืม อืม ไปชอบกับเมนูนะ
อืม
ได้หรอ อืม
ผักเหลือก็หลายตัว
อืม เหมาะ อืม
ถือว่าน้ำจิ้มกินนักขนาดนะ
อืม วันก่อนให้กินเมี่ยงปลาทูอะน้ำจิ้มเชียงกี่ดอกอะ
ถ้าถ้วยไม่
อืม
ไม่ประมาณสองถ้วยกึ่ง
สองถ้วยครึ่งอะกินเมี่ยงปลาทูตอนกลางคืนนะทุกคน
สามคนนะ
สามคน อืม เพราะว่าน้ำจิ้มเขา ไม่เผ็ดมาก อืม
เผ็ดกลางๆแต่รสชาตินี้ครบรส
ใช่ อืม อืม <laughs>
เหมือนมันจะออก <laughs> มันจะลั่น
อืม อืม
ขนมเส้นเรือ
มันแซ่บ น้ำจิ้มมันหลาย ทุกคนเหลือ
โหระพา
โหระพา นิดหน่อย
โหระพาเยอะมากเลยนะเยอะหรือผักแกบนะ
อืม เหลือขนมจีนนิดหน่อย เหลือหมูสามชั้นอีกเส้นหนึ่งวันนี้อิ่มมากแล้วก็แซ่บมากนะคะทุกคนลำ
เหมาะ
พริกติดปาก <laughs> ทุกคนขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย